พ่อกับแม่กลับบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะกำลังจะกลับแล้ว
เฮ้ยแบบนี้ต้องคิดถึงแม่คิดถึงพ่อกับแม่แน่เลย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ คุณแม่เหรอคุณแม่เป็นไงลูกสาว
ก็เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงว่าจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า จะร้องไห้คิดถึงแม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <chuckles>
อืม เขาเคยห่างไกล
ไม่เคยค่ะ
ขนาดนี้ไหมไม่เคยเลย
ตั้งแต่อนุบาล 1จนถึงม.6 จบการศึกษา ม.6 คุณแม่รับส่งตลอด
สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับพาทุกท่านมาที่ UBU Canteen นะครับหรือว่าโรงอาหารกลาง2นะครับซึ่งคึกคักทีเดียวถึงแม้ว่าจะเป็นวัน หยุดนะครับก็ยังมีบรรยากาศของ น้องใหม่นะครับนักศึกษาชั้นปีที่1มาเลือกซื้อชุดนักศึกษานั่นเอง และตอนนี้ผมอยู่ที่ UBU Uniform นะครับร้านจำหน่าย เครื่องแบบนักศึกษาถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ของนักศึกษาครบครันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไป ดูบรรยากาศแล้วก็สัมภาษณ์พูดคุยกับ น้องนักศึกษากัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างของบรรยากาศของร้านตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าน้องๆปีหนึ่งก็เยอะครับเพราะว่าน้องปีหนึ่งก็ใกล้ถึงวันจะเปิดเทอมแล้วแล้วก็ใกล้ถึงวันประถมนิเทศแล้วก็รายงานตัวน้องก็มาซื้อชุดนักศึกษากัน
ซึ่งร้านนี้เปิดบริการทุกวันไหม
เปิดบริการทุกวันเลยครับแต่ว่า ช่วงเดือนนี้ก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าน้องก็เตรียมตัว
อ่ามีครบเซตเลยใช่ไหม
ใช่ครับมีครบเสร็จแล้วครับมีรองเท้ามีเนคไทก็เครื่องแบบครบชุดเลย
ถ้ามาซื้อที่นี่ก็เป็นเครื่องแบบที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์
ใช่ครับเป็นเครื่องแบบที่ ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ ของม.อุบล
อืม
สวัสดีค่ะชื่อชมพู่นะคะมาจากคณะศิลปศาสตร์ภาษาจีนและการสื่อสารค่ะ
ครับวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้มาทำอะไรครับชมพู่
หนูมาซื้อชุด ค่ะชุดนักศึกษา
อ๋อ ซื้อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ ซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ แล้วเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมจะเปิดภาคการศึกษาแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อ่าวันนี้มีใครมาด้วย
มีคุณพ่อกับคุณแม่มาด้วยค่ะแล้วก็น้องสาว คนหนึ่ง
อืมมาจากไหนครับชมพู่
ใช่ มาจากปทุมธานีค่ะ
โอ้ปทุมธานีไกลเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับชมพู่นี่มัธยมจากไหนนะครับ
มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีค่ะอยู่ลำลูกกาใช่
ค่ะ ทำไมถึงได้ ตัดสินใจ ที่นี่ครับที่ม.อุบลเลยไกลเลยนะ
ใช่ค่ะพอดีว่ามาจะย้ายมาอยู่กับคุณยายด้วยค่ะแล้วก็ติดที่นี่พอดีก็เลยมาเรียนเลย
แล้วยังไงครับวันนี้พ่อกับแม่มาส่ง
ก็พ่อกับแม่ก็มาดูหอให้ค่ะแล้วก็มาย้ายของเข้าหอให้แล้วก็พามาซื้อชุดให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็มาส่ง
ครับ
เรียนใช่
หนูพักอยู่หอในหรือหอนอก
อยู่หอในค่ะ
อ๋อหอในนะ
ใช่
อ่ะ แล้วตอนนี้ก็ พ่อกับแม่กลับบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะกำลังจะกลับแล้ว
เฮ้ยแบบนี้ต้องคิดถึงแม่คิดถึงพ่อกับแม่แน่เลย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ อ่ะยังไงก็ เป็นกำลังใจให้นะครับคุณแม่เหรอคุณแม่เป็นไงลูกสาว
ก็เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงว่าจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า จะร้องไห้คิดถึงแม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <chuckles>
อืม เขาเคยห่างไกล
ไม่เคยค่ะ
ขนาดนี้ไหมไม่เคยเลย
ตั้งแต่อนุบาล 1จนถึงม.6 จบการศึกษา ม.6 คุณแม่รับส่งตลอด
อืมแต่ว่าบ้านของคุณยายนี้อยู่ที่ไหนนะ
ค่ะ อยู่ที่ศรีสะเกษค่ะ
อ๋อก็ไม่ไกล
ใช่
นะครับ
ใช่
อ่า ยังไงก็ เดี๋ยวมีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ่อยๆนะครับคุณแม่
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคร
ขัอบคุณค่ะ
บ จ้า คุณพ่อด้วยนะครับสวัสดีครับชื่อเล่นน้องอะไรคณะอะไรครับ
น้องอีฟคณะรัฐศาสตร์ค่ะ
เป็นไงวันนี้มาซื้ออะไรบ้าง
มาซื้อชุด แล้วก็ อุปกรณ์ <laughs> นักศึกษาค่ะ
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วค่ะ
มากับใครวันนี้
มากับเพื่อนค่ะ
อ๋อมากับเพื่อนนะครับเป็นไงใส่แล้ว รู้สึกไงบ้างชุดนักศึกษา
ก็ <laughs> ดีค่ะ
อืม แล้ว ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะจะได้เปิดภาคการศึกษาแล้ว
ค่ะ
นะครับขอบคุณนะจ๊ะ
เดี๋ยวนั่งรอได้คิวหรือยัง ยังไม่ได้คิวเหรอ
ชื่ออะไรคณะอะไรครับ
ครับ อยู่ผมชื่อคิหมันครับอยู่คณะศิลปศาสตร์สาขาศึกษาศาสตร์ครับ
ครับ เป็นไงคิมหันวันนี้มาซื้ออะไรครับที่ร้านครับ
อ๋อซื้อชุดครับแล้วก็ซื้อรองเท้าซื้อพวกเนคไทพวกนี้ครับ
อ๋อ ครบเซตเลย
ครับครบเซตเลยครับ
แต่ว่าตอนนี้คือรองเท้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้มาแล้วเบอร์ไหนเบอร์ไหน
อันนี้เบอร์46 ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
46ใหญ่สุดน่าจะใหญ่สุดแล้วครับ
โอ้โห โหใหญ่สุดเลย
<laughs> ครับอ่า
โอ้โหลองดูแล้วเป็นไง
ครับ อันนี้พอดีครับสำหรับผมพอดีสุดแล้วครับ
พอดีแล้วคิมหันนี้แต่ก่อนนี้ก็ ใส่รองเท้าผ้าใบใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ต่อมามาเป็นคัตชูแล้วเป็นไง
คัตชูก็
เปลี่ยนภาพใหม่เลยนะชุดนักเรียนมาเป็นนักศึกษา
<laughs> ครับ ครับก็ ลองดูครับยังไม่เคยลองเหมือนกันครับคัชชูตัวนี้เออ
อืม เคยสวมเครื่องแบบนักศึกษายัง
ยังครับ
ก็คือวันนี้ก็จะลองเลย
ลองเลยใช่ครับ
อืม คิดว่า ตื่นเต้นไหมกับชุด นักศึกษา
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับต้องลองดูครับผมต้องแต่ต้องเปิดใจด้วยครับเปิดใจลองดูครับไม่เคยลองเหมือนกัน
อืม อืม โอ
<laughs> ครั้บ
เฮ้ยรู้สึกคิมหันนี่อารมณ์ดีนะ
ครับ ครับผมอ่ะถึงแล้วครับ
ถึงคิวยัง ไปเลย
ขอบคุณครับผม
ครับเดี๋ยวตามไปดูคิมหันกันครับ
เข้ากะครับเข้ากะ
นี่คือ น้องนักศึกษานะครับที่มา